พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวประชวร และเสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน พศ สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด โดยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระราชหัตถเลขานิติกรรมเกี่ยวกับการสืบราชสมบัติไว้ความตอนหนึ่งว่า หากมีพระราชโอรสก็ให้สมเด็จเจ้าฟ้ากรมหลวงสุโขทัยธรรมราชาทรงเป็นประธานคณะผู้สำเร็จราชการต่างพระองค์จนกว่าพระมหากษัตริย์จะทรงบรรลุนิติภาวะ แต่ถ้าไม่มีพระราชโอรสก็ใคร่ให้ ในขณะนั้นพระนางเจ้าสุวัฒนาพระวรราชเทวีในรัชกาลที่หก มีพระประสูติการพระราชธิดา ถึงแม้สมเด็จพระเจ้าฟ้ากรมหลวงสุโขทัยธรรมราชาจะไม่ทรงเต็มพระทัยที่จะทรงรับราชสมบัติ ด้วยทรงเห็นว่าพระองค์ไม่แก่ราชการเพียงพอ และเจ้านายที่มีอาวุโสพอจะรับราชสมบัติ ที่ยังหน้าก็จะมีอยู่ แต่ที่ประชุมได้ลงความเห็นเป็นเอกฉันท์ให้เชิญสมเด็จเจ้าฟ้ากรมหลวงสุโขทัยธรรมราชาเสด็จเถลิงถวัลย์ราชสมบัติสืบต่อจากพระบรมเชษฐาธิราช พระองค์ทรงรับพระบรมราชาภิเษกเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ พศ สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า โดยมีพระนามอย่างย่อว่าพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาประชาธิปก พระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ในการนี้พระองค์ได้สถาปนาหม่อมเจ้าลำไพพรรณี พระวรชายาขึ้นเป็นสมเด็จพระนางเจ้าลำไพพรรณี พระบรมราชินี ซึ่งนับเป็นสมเด็จพระอัครมเหสีพระองค์แรกที่ได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นสมเด็จพระบรมราชินีในการพระราชพิธีบรมราชาภิเษก หลังจากนั้นพระองค์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ตั้งคณะอภิรัฐมนตรีอันประกอบด้วยสมเด็จพระราชปิตุลาบรมพงศาภิมุข เจ้าฟ้ากรมพระยาภานุพันธ์วงศ์วรเดช สมเด็จพระเจ้าพระบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากรมพระนครสวรรค์วรพินิจ สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพ และพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระจันทบุรีนฤนาถ ซึ่งมีหน้าที่ถวายคำปรึกษาราชการแผ่นดิน และราชการในพระองค์ระหว่างที่ยังทรงไหมต่อหน้าที่ ในขณะที่พระองค์ขึ้นครองราชสมบัตินั้น ฐานะทางการคลังของสยาม และสภาวะเศรษฐกิจทั่วโลกอยู่ในภาวะตกต่ำอย่างมาก พระองค์ได้ตัดลดงบประมาณในส่วนต่างๆ เช่น งบประมาณส่วนพระมหากษัตริย์ งบประมาณด้านการทหาร รวมถึงการยุบหน่วยราชการและปลดข้าราชการออกเป็นจำนวนมาก เพื่อลดรายจ่ายของประเทศ ทำให้เกิดความไม่พอใจอันเป็นสาเหตุหนึ่ง ที่นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงสยามในเวลาต่อมา พระราชกรณียกิจประการหนึ่ง คือพระองค์มีพระราชปรารภจะพระราชทานรัฐธรรมนูญการปกครองให้แก่สยาม โดยพระองค์ได้มอบหมายให้นายเลมอนบาร์เลย์สตีเฟน ที่ปรึกษานโยบายต่างประเทศชาวอเมริกัน และพญาศรีวิสารวาจา ร่วมกันทำบันทึกความเห็นในเรื่องดังกล่าว แต่ถูกทักท้วงจากบรมราชวงศ์ชั้นผู้ใหญ่จึงได้ระงับไปก่อน ภายหลังงานเฉลิมฉลองกรุงรัตนโกสินทร์ครบรอบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี พระองค์เสด็จแปรพระราชฐานไปยังวังไกลกังวลหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ระหว่างนั้นเอง คณะราษฎรได้ทำการปฏิวัติยึดอำนาจการปกครองในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน พศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า และได้เข้ายึดสถานที่สำคัญของทางราชการได้ รวมทั้งได้เชิญสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระนครสวรรค์พินิจ ผู้สำเร็จราชการพระนคร พร้อมกับพระบรมวงศานุวงศ์และข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ มาที่พระที่นั่งอนันตสมาคมเพื่อเป็นตัวประกัน เมื่อพระองค์ทรงทราบถึงเหตุการณ์ดังกล่าว พระองค์ตรัสเรียกพระบรมวงศานุวงศ์และเสนาบดีที่อยู่ที่หัวหิน ให้เข้าประชุมกันที่วังไกลกังวล เพื่อทรงหารือและหาแนวทางต่างๆ ที่จะรับมือกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ในที่ประชุมนั้นแสดงความเห็นออกเป็นสองฝ่าย ทางสนับสนุนให้ต่อสู้กับคณะราษฎร และฝ่ายที่เห็นว่าไม่ควรสู้ หลังจากนั้นพระองค์ตรัสว่าเมื่อได้ฟังความเห็นของเจ้านายและเสนาบดีทั้งสองฝ่ายแล้ว ทรงเห็นว่าถ้าจะสู้ก็คงสู้ได้แต่จะเสียเลือดเสียเนื้อ ข้าแผ่นดินซึ่งเป็นคนไทยด้วยกัน ท้ายที่สุดพระองค์ทรงตัดสินพระทัยที่จะอยู่ในราชสมบัติ เป็นพระมหากษัตริย์ภายใต้รัฐธรรมนูญดังที่พระองค์ทรงสนับสนุนที่จะให้ประชาชนมีรัฐธรรมนูญมาโดยตลอด พระองค์ทรงเสด็จกลับพระนครและได้พระราชทานพระราชบัญญัติธรรมนูญการปกครองแผ่นดินสยามชั่วคราวในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน พศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า และพระราชทานรัฐธรรมนูญฉบับถาวรเมื่อวันที่ สิบ ธันวาคม พศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า
บรรพบุรุษของไทยแต่โบราณ ปกบ้าน ป้องเมือง คุ้มเหย้า เสียเลือด เสียเนื้อ มิใช่เบา หน้าที่เรา รักษาสืบไป